ที่สำคัญในการเรียนรู้แล้วก็ มักจะถูกละเลย ใน ระบบการศึกษา โดยทั่วไป ยกเว้น ในโรงเรียนทางเลือกบางแห่ง หรืออาจจะเป็นโรงเรียนทางเลือกวิถีพุทธที่เขาเรียกก็ได้ คือการนำสมาธิเข้ามาสู่กระบวนการเรียนรู้นะครับ ผมค้นพบว่า ไม่มีกระบวนการเรียนรู้ใดในโลกที่จะทำได้ดีถ้าปราศจากเสียซึ่งสมาธิ อาจารย์ก็ทราบดีตอนหลังๆจะมีพวกเด็กที่เราเรียกว่าเด็กสมาธิสั้นนี่เยอะจริงไหมครับ นะเด็กสมาธิสั้นก็จะเรียนไม่ดีใช่ไหม เนี่ยเราเห็นว่าเพราะการเรียนรู้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ สภาวะของจิตด้วย การมีสมาธิ ใจจดจ่อ ในเรื่อง ที่เป็นหัวข้อในเรื่องประเด็นในเรื่องสิ่งที่เราทำเนี่ย มันทำให้เราทำงานในสิ่งนั้นได้ดี มนุษย์มันจะมีสมาธิ ก็มีหลาย หลายสิ่งหลายอย่าง หนึ่ง ทำเพราะด้วยความรัก ที่เรียกว่ามีฉันทะเรารักในสิ่งใดเนี่ย คนในรักในสิ่งใดก็จะมีสมาธิ เฝ้าดูสังเกต เรื่องราวของสิ่งนั้น มันไม่ได้เฝ้าดูด้วยตาหรอกใจมันเฝ้าดู อารมณ์มันเฝ้าดู มันจะเห็นมากกว่าธรรมดา รู้สึกมากกว่าธรรมดา จริงไหมครับสังเกตไหม ดูตัวเราอะ เวลาเราเด็กๆหรือเดี๋ยวนี้ก็ตามอะไรที่เรารักเราชอบเนี่ยเราจะทำได้ดีมากกว่าธรรมดา อันไหนที่ไม่รักไม่ชอบ ถูกบังคับให้ทำเนี่ยจะทำได้ไม่ค่อยดีจริงไหม เพราะในการสร้างฉันทะ การสร้างสิ่งความรู้สึก ผูกพันกับสิ่งที่เราศึกษาสนใจเป็นเรื่องสำคัญ มันละเอียดอ่อนแต่มัน มันจะหยั่งเลือกรากลึกที่ดีอะผมว่า เพราะฉะนั้นกระบวนการ ทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำตามหลักสูตรแล้วล่ะ มันจะต้องนำไปสู่ ความรู้สึกความรัก ความผูกพัน ใน ตัวเนื้อหาในตัววิชาหรือกระบวนการที่เข้าไปสู่ ซึ่งเรื่องแบบนี้ การออกแบบหลักสูตรออกแบบกระบวนการแล้วก็ ชวนเด็กทำหรือชวน ครูด้วยกันทำเองหรือชุมชนทำเนี่ยมันผมคิดว่า จะต้องใส่ใจเรื่องนี้ให้มาก และนี่มันเป็นคล้ายๆงานเป็นศิลปะประเภทหนึ่ง นะครับเป็นศิลปะที่จูงใจคนเนี่ย คนที่ทำอะไรแล้วจูงใจคนอื่นเนี่ย ต้องมีศิลปะ แล้วก็คนศิลปะในการพูดจาโน้มน้าวอย่างเงี้ย พูดตรงๆตามทฤษฎีไม่ได้หรอกพูดได้ตามทฤษฎีแต่คนไม่รู้สึก อันนี้เป็นความท้าทาย ที่ จะต้องครุ่นคิด นะครับตั้งแต่ทีม ตั้งแต่ผอ.ทีมครู หรือครูบางคนก็เอาทีม นักเรียนมาร่วมคิดด้วยอย่างเงี้ยนะครับ ทำยังไงให้เมล็ดพันธุ์ของความ รักในการเรียนรู้ในวิถีนี้มันเกิดขึ้นในใจให้ได้ ไม่มีสูตรสำเร็จ แล้วการศึกษาค้นคว้าเหล่านี้มันอาจจะดูได้ทั้งใน ภูมิปัญญาดั้งเดิม อาจจะดูได้ในการศึกษาค้นคว้าทางด้านจิตวิทยา อาจจะศึกษาค้นคว้าได้ในการทำงานทางสมอง นะครับแล้ววิธีการเข้ามันก็เข้าได้หลายวิธี อาจจะใช้การ ใช้มือทำ ลงมือปั้นลงมือขุดดิน นะครับ การเรียนรู้บางอย่างมันผ่านมือ บางทีมันก็ผ่านเฮด นะครับศึกษาอ่านตำราเห็นสมการ เห็นข้อมูล หรือบางทีมันก็ผ่าน heart ผ่านหัวใจความรู้สึก ซึ่งเรื่องแบบนี้ก็มีอยู่แล้วในตำราของโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ ผมไม่แน่ใจว่ามีคนแปลเป็นไทยหรือยัง โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์เขาพูดถึงเรื่องของ ความฉลาด แปดประการหรือปัญญาแปดประการผมไม่แน่ใจแปลเป็นไทย บางทีภาษาอังกฤษโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์เขาจะเขียนเรื่อง multiple intelligence ความฉลาด ที่มีหลากหลายรูปแบบ เด็กบางคนคิดเลขไม่เก่ง แย่อ่อนเลข อ่อนภาษาไทย แต่มีความฉลาดในการเข้ากับเพื่อนดี ใช่ไหมครับ ไปไหนเพื่อนฝูงรักเฮฮาชวนอะไรก็ทำหมดอ่ะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า social intelligence นะ บางคนเก่งเลข เก่งโน่น เก่งฟิสิกส์ เก่งโน่นเก่งนี่ แต่คบกับเพื่อนไม่ได้ วงแตกทุกที เราต้องเห็นว่ามนุษย์มันมีความฉลาดที่หลากหลาย บางคนอะไรไม่เก่งสักอย่างเลย แต่พอให้เล่นกีฬาแล้วมันสุดยอดเลย ใช้ body intelligence เก่ง อาจจะเก่งในเรื่องกีฬา ชกมวย วิ่ง ความเร็ว เตะฟุตบอล นะครับ หรือ acting เก่ง ใช้ภาษากาย เล่นละครละครนี่เด็กมันจะมีทุกคนมันจะต้องมีความสามารถอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำยังไงที่วิชาของเรา ที่อาจารย์มีอยู่ แล้วรวมทั้งวันก่อนใช่ไหมฐาน เรียกว่าฐานอะไรนะผมในรุ่นนี้ผมไม่รู้แล้ว ฐานอะไรนะ ฐานอะไรนะครับ ฐานการเรียนรู้ รุ่นผมมันไม่รู้จัก ฐานการเรียนรู้มันทำให้หลายๆฐานใช่ปะล่ะ เพื่อให้แต่ละคนก็ได้มีแสดงความสามารถต่างแล้วทำยังไงในฐานะที่เราบูรณาการ จะออกแบบฐานการเรียนรู้ยังไงที่รองรับ ศักยภาพของเยาวชนได้ ให้แต่ละคนได้ค้นพบตัวเอง ค้นพบความสามารถ แล้วบูรณาการเข้าด้วยกัน อันนี้เป็นความท้าทายนะครับ แต่ผมว่าหัวใจมันไม่ได้อยู่ที่ว่าได้ทำฐานหรอก หัวใจของมันคือจะได้ให้ปลูกความรู้สึกรัก รักในวิชาที่ตัวเองเรียน ในความรักเนี่ยค้นพบตัวเอง เออ ตัวเองชอบอะไร รักอะไร แล้วอนาคตเนี่ยอยากทำอะไร มีอาชีพอะไร รักวิชาที่ตัวเองเรียน เห็นคุณค่าของตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง เด็กที่ภูมิใจในตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเองเนี่ย ยากที่จะปล่อยชีวิตตกไปในทางต่ำ ผมสังเกตเด็กที่มีปัญหาจำนวนมาก ผมเคยไปทำเทรนนิ่งกับเยาวชนที่อยู่ในสถานพินิจนะครับ ถ้าคุยกับเขาดีๆก็จะพบว่าไอ้ช่วงที่เขาชีวิตเขาไปเป๋ไปเนี่ย เพราะเขาไม่เห็นคุณค่าในชีวิตเขา ทำอะไรที่มันแย่ๆได้ แต่ถ้าเขามีเห็นคุณค่าของชีวิต รู้ว่าถ้าทำแล้วมันจะนำไปสู่อะไรเนี่ย เห็นผลลัพธ์ที่ติดตามมา เขาจะยับยั้งชั่งใจ เพราะฉะนั้นไอ้กระบวนการพวกนี้เป็นกระบวนการที่ละเอียดอ่อนสำคัญนะครับ มันไม่สามารถออกแบบเป็นเครื่องจักรได้ มนุษย์มันไม่ใช่เครื่องจักร มันมีความรู้สึก มีชีวิต มีจิตใจ มีสภาวะแห่งการปิ๊งแวบไม่เหมือนกันนะเราจะออกแบบยังไง เพราะถ้าจะเข้าใจปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจเรื่องราวทั้งหลาย ตัวของทีมงานเองจะต้องเข้าใจเรื่องความเป็นองค์รวม ความเป็นองค์รวม นะครับ หรือ ถ้าในทางพุทธก็เรื่องของอิทัปปัจจยตาอย่างเงี้ยเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายล้วน มีเหตุ มีปัจจัยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยสิ่งนั้นก็ไม่เกิด และเห็นสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนพึ่งพิงกันนี่คือสภาวะที่มันเชื่อมทุกอย่างเข้าหากัน อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้ ผมไม่แน่ใจว่าได้มีการได้ถ่ายทอดความรู้ ให้กับทีมแกนนำ ในฐานะที่เป็นทั้งผอ.เป็นทั้งครูแกนนำอะไรได้ลึกซึ้งพอถ้าไม่มีฐานอันนี้ก็จะ ยากที่จะไปสู่อันอื่น มันก็จะทำไปตามอะไรครับก็จะทำตามไป เป็น กลไกเป็นข้อข้อข้อแต่ไม่เห็นความเชื่อมโยง ไม่สามารถพลิกแพลงได้ นะ เพราะแต่ละที่เนี่ยเมื่อวานหลายกลุ่มเขาก็พูด หลักสูตรต้องออกแบบให้สอดคล้องกับสภาวะ ทางภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์ และความสามารถของชุมชนของคนของอะไรทั้งหลายในท้องถิ่นซึ่งเราพลิกแพลงไม่มีตายตัว นะครับ แล้วก็ต้องมองให้ทะลุมองให้ทะลุเข้าไปอีก นะครับอย่างเงี้ย ทะลุฟอร์มทะลุแบบเห็นแก่นแท้ที่จะพลิกแพลงได้ที่จะทำแบบนี้ได้ คนทำต้องมีใจที่รักรุ่นคิด ถึงจะส่งต่ออันนี้ได้อันนี้ผมก็ อยากจะกล่าวให้ทราบก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วย การย้ำซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่เลยเพียงแต่ว่าผมเอาสิ่งเก่าๆ ที่อยู่ใน การสอนของภูมิปัญญาโบราณขึ้นมาใหม่ คือการมีสมาธิจดจ่อ กับสิ่งที่เรา เรากำลังจะทำ มีสมาธิจดจ่อต่อสิ่งที่เราเฝ้าดู มีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่เราเรียน ถ้าภาษาอังกฤษก็ต้องบอกว่า pay attention pay attention นี่เปรียบเสมือนกับ ความคิดที่กระจัดกระจายทั้งหลายแล้วรวบเข้ามาหากันให้ลำแสงมันเข้มพุ่งไปที่ตรงนั้นมันจะสว่างกว่าธรรมดา นะครับ ถ้าไม่ pay attention ความคิดมันก็จะกระจายไปตามสนามทั้งหลายมันก็ไม่เห็นชัด แต่เมื่อไรก็ตาม pay attention เรารวบรวมสมาธิความคิดและจิตใจโฟกัสไปสิ่งนั้น เราจะเห็นมันมากกว่าธรรมดา นะฮะ ดังนั้นกระบวนการของผมตอนเช้าเนี่ยเราถึงจะมีการ นั่ง เจริญสติ แบบสบายๆอยู่กับลมหายใจหลับตาชั่วคราวเพื่อรวบรวมสมาธิ ทำให้การ pay attention ในการเรียนรู้ของเราดีนะครับ ส่วนท่านจะใช้ในห้องเรียนได้ดีขนาดไหนยังไง นะให้เด็ก pay attention ก่อนการเรียนนะครับ เหมือนกับนักกีฬาถ้าเด็กบางคนก็ชอบเล่นกีฬาบอกดูสิ ทีมฟุตบอลน่ะก่อนมันจะลงเล่นสนามอ่ะ มันจะมีสมาธินะบางทีมันจะยืนล้อมวงกอดคอกัน แล้วก็ตะโกนสู้อะไรเงี้ยนี่คือเป็นเป็นสมาธิร่วมกันนะครับ นักกีฬาก่อนจะเล่นเทนนิสก็จะมีสมาธิในการเล่นในการตี ไทเกอร์วูดเนี่ยเราเห็นเลยบางทีทำไมบางครั้งตีไม่ได้ดีเพราะสมาธิไม่ดี กำลังจะหวดไม้ลงเสียงใครพูดมาสักคำนก บินมาร้องแซก ตีเป๋เลยลูกหลุดออก นอกสนามอย่างเงี้ยไปทางนี่คือสมาธิเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการผมฝากอาจารย์ไว้นะครับสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นฐานที่ลึกซึ้งที่สุด ของกระบวนการเรียนรู้ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเรียนแบบ เศรษฐกิจพอเพียงหรือไม่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตให้ติดตัวไปสักคนคือ ฝึกการรวบรวมสมาธิในการทำสิ่งนั้น นะครับ เราจะมานั่งสมาธิกันครับ หนึ่งสองนาทีนะ อาจารย์ก็นั่งให้ท่าเนี่ยสบายนะครับแบบไหนก็ได้ นั่งให้ตรง นะครับให้สง่างาม ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ ที่ต้นคอที่ไหล่ ที่หลัง ก็ค่อยหลับตาเบาๆ สังเกตใบหน้าตนเองซิว่าตึงไหมเครียดไหม ถ้ารู้สึก ก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ใบหน้า ถ้าให้ดีก็มียิ้มน้อยๆที่มุมปาก มันเป็นช่วงเวนาทีของความสุขนาทีของการผ่อนคลาย วางเรื่องต่างๆที่รบกวนจิตใจออกไป อยู่ในปัจจุบันขณะ อยู่กับลมหายใจของเรา การมีลมหายใจมาถึงพลังชีวิต สังเกตลมหายใจเข้าออกนะครับ เอาละครับค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆนะครับ อยากให้เช็คอินกับคนข้างๆ นะครับ เมื่อวานเราเช็คอินกันเป็นกลุ่ม เราฝึกกระบวนการ เช็คอินหยิบปากกาขึ้นมาเล่า อันนี้ไม่ต้องนะครับ หันไปคุยกับคนข้างๆ สิ่งที่อยากให้คุยกับคนข้างการเช็คอิน หัวใจที่สำคัญที่สุดในการเช็คอินคือว่า มีสติรู้ตัววันนี้ตนเองเป็นยังไง หนักใจมีเรื่องงานอยู่ที่บ้านหรือเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือสบายใจปลอดโปร่งโล่งใจ นะเช็คสภาวะตัวเองหน่อย นะครับเชิญเลยครับหันไปคุยกับคนข้างๆเออเช็คหน่อยเช็คสภาวะหน่อยเป็นยังไงวันนี้อารมณ์ความรู้สึกความคิดเชิญครับเชิญ self awareness คือมีความตระหนัก รู้ตัวรู้ตัวตนเองตลอดเวลา ครับ รู้ความคิดรู้อารมณ์ตนเอง มันคุมให้ทำให้เราไม่ค่อยหลุดง่ายในหลายๆเรื่องนะครับ ผู้นำที่ดีเนี่ยคือผู้คนที่รู้จักควบคุมตัวเองได้ก่อน ก่อนที่จะไปนำคนอื่นนำตัวเองให้ได้ก่อน ครับ มันคนจะนำตัวเองได้ดีคือรู้จักสภาวะ จุดแข็งจุดอ่อนของตัวเองดีและก็รู้สภาวะอารมณ์ตัวเองดีนะครับมักจะไม่ค่อยพลาด มี มีใครที่อยากจะ แชร์ เรื่องที่ได้คุยนิดได้ไหมครับเออวันนี้เป็นยังไงเช็คเมื่อเช็คแล้วเนี่ย จะบอกหน่อยได้ไหม ตนเองวันนี้เป็นยังไง คึกคัก เซ็งเหนื่อย หงุดหงิด คิดถึงบ้าน ห่วงงานบอกมาเลย เช็คอินเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องดีไปเสมอ นะครับ จะได้รู้เออจะได้บอกเออคิดถึงบ้านหงุดหงิดเหนื่อย วิทยากรก็จะได้รู้ด้วยนะครับมันความจริงอ่ะ นะ เชิญเลยครับมีใครอยากจะบอกอยากจะแชร์อะไร ยกมือเลย เราต้องยืนอยู่บนความจริง เรียนรู้จากความจริงนะ เชิญครับ
สำรวจตัวเองแล้วพบว่า เมื่อยไปทั้งตัว นะคะเมื่อยเมื่อยล้านะ คือตัวเองเนี่ยกระดูกสันหลังคดนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ตามมาคือความรู้สึก รู้สึกเป็นกังวลนะคะว่าจะกลับไป ขยายผลแล้วก็ไปทำงานที่โรงเรียนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ มันรู้สึกวิตกกังวลแบบบอกไม่ถูกอะค่ะจะจับต้นชนปลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการฝึกที่ดีนะคะแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเอาไปขยายผลโรงเรียนเราจะมีวิธีการเข้าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่จะทำให้กับคณะครูที่โรงเรียนซึ่งมีสองร้อยกว่าคนเนี่ยได้เขาให้เข้าใจอย่างที่เราได้มาอบรมในวันนี้นะคะก็กำลังหาทางเข้าอยู่นะคะ
แล้วอาจารย์นั่งบนเก้าอี้จะช่วยไหม
ก็ ก็ ก็ถ้านั่งนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน
ไม่ถ้าขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้จะช่วยได้อาจารย์ก็นั่งเก้าอี้เถอะ
ก็ก็ได้ค่ะ ค่ะ
อ่า
อันนั้นไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะคะความเจ็บปวดของร่างกายแต่หนูเครียดเรื่อง
เครียด
<laughs> หนูแบบหนูวิตกกังวลว่าหนูจะทำยังไงกับที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยจะจะไปหาจุดเข้ายังไง
ครับ
จะทำยังไงให้แบบ ขับเคลื่อนไปได้ดีแล้วเด็กเกิดอุปนิสัยพอเพียงนะคะ
ครับ
เป็นปัญหาที่ครุ่นคิดอยู่นะคะขอฝากด้วยค่ะ
ครับ ดีมากครับ ครับขอบคุณครับอ่ามีท่านอื่นไหมครับนี่คือตัวอย่างที่ดีนะครับพูดตรงไปตรงมานะให้เราเข้าใจคนอื่นนะครับมีใครอยากจะเช็คอินไหม
เคยไปดูงานโรงเรียนน้อง ก็เลยคุ้นเคยกับน้อง น้องเขาก็แซวอยู่ตลอดนะคะ เขาก็ถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็คุยกันว่าช่วงก่อนมาเนี่ยผอ.ก็อัดทำงานเรียบร้อยแล้ว เพราะทางนี้โทรไปเนี่ยสองรอบ ก็ทำงานถึงสามทุ่มมาหลายวัน สำหรับวันนี้คิดอย่างไร เอาเมื่อวานก่อน เมื่อวานนี้ก็ เอ๊ะ กูจะได้อะไรวะนะคะ แต่พอท่าน ท่านละลายพฤติกรรมจนเออ ก็ให้น้องๆไปเยอะเหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ ก็บอกน้องๆตรงๆว่าผอ.มาดูแลสุขภาพ ผอ.ก็นึกถึงมื้อกลางวันว่าผอ.จะกินอาหารยังไงเพื่อสุขภาพ <laughs> ค่ะ เพราะว่างานปล่อยวางหมดแล้ว ค่ะ แค่นี้ค่ะ
<laughs> เชิญท่านอื่นครับมีอะไรครับผมอยากฟังเสียงผอ.ผมทราบว่าท่าน มาสืบทอดเจตนารมณ์ นะครับเพราะท่านเพิ่งมาได้ประมาณหนึ่งปีใช่ไหม ใช่ไหมครับอ่าท่าน อยากฟังเสียงท่านหน่อย
ขออนุญาตครับ
ครับ
ถูกพาดพิงแต่ไม่ขอใช้สิทธิ์เลยนั่งเงียบเลย ก็ ก็รู้สึกว่าที่นี่คิดว่าที่ไปที่ชนอินเตอร์นะ มันจะไปเข้มกว่านี้นะครับ ไปก็เรียกว่าผู้บริหารทุกห้องห้องเลย แต่มาเนี้ยรู้สึก เพื่อกำลังใจในการทำ นะครับเน้นเรื่องกำลังใจ ก็บอกกับทีมงานว่า ก็ต้องแบ่งเวลาในการทำงานตรงนี้เพื่อให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปเลย ให้ให้ได้ เพราะว่าจุดใหญ่เมื่อวาน ในกลุ่มบอกว่า ในการรวมพลังเนี่ยเราต้องนึกถึง ในหลวงของเรา เรารักในหลวงไหม มาบอกครูแบบนั้นเลยนะ เรารักในหลวงไหมและสิ่งที่เราทำเนี่ยจะทำเพื่อตอบแทนในหลวงเป็นเป็นเป็นงานของในหลวงโดยตรง จุดนี้ผมจุดฉุกคิดจากการคุยเมื่อวาน
อืม
จุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นแต่เราที่แทนที่เราจะเอาไป มันรวมกันแล้วมันมันมันรวมผมสั่งรวมมันรวมได้ แต่ถ้าไม่รวมด้วยใจ แต่ถ้าจุดหนึ่งที่ นึกถึงในหลวงเนี่ย ผมว่าน่าจะรวมได้ดีมากกว่าจุดอื่น
ครับ
ครับก็ก็มีแค่นี้ครับ
ผมเข้าใจดีนะเรื่องของความยากลำบาก ที่ อาจารย์มาทำงาน เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ อะไรครับ ของพวกอาจารย์ต้องเจอ เค พี ไอ กันทั้งนั้นนี่ใช่ไหมทุกหน่วยราชการนะครับ เค พี ไอ อะไรที่มันแข็งแข็ง นะครับ เค พี ไอ ที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการประเมิน เพื่อให้ตนเองมีลูกฮึด อยากทำให้ดีขึ้น แต่ เค พี ไอ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาบีบให้มนุษย์ เหนื่อยหน่าย ทำให้เป็นเหมือนเครื่องจักร แล้วรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ สร้างภาระให้แก่ชีวิตนึกออกไหมครับ อุปสรรคบางอย่างมันท้าทาย เหมือนนักวิ่ง วิ่งได้ สิบจุดศูนย์ศูนย์ แต่รู้ว่าสามารถวิ่งได้ เก้าจุดแปดศูนย์ อยากเอาชนะมาจากข้างใน อันนี้คือแรงระเบิดจากภายใน แต่ยังว่านะ ชีวิตมันก็อยู่ไม่อยู่กับความสมหวังตลอดเวลา จริงไหม นะครับ ชีวิต มันก็ต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่สมปรารถนาอยู่เรื่อยๆ และเราก็หาทางที่จะอยู่กับมันให้ได้ ให้ตัวเองไม่ทุกข์ นี่คือศิลปะ ศิลปะแห่งการใช้ชีวิตเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์พุทธทาสว่า เป็นเหมือนลิ้นงูที่อยู่ใน ปากงู แล้วไม่โดนเขี้ยวกัด อันนี้ศิลปะอย่างยิ่งเลย นะครับ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะ นะครับ